ชุมไหน ชุมออกเกี่ยวอะ ไม่ยกอย่างเดียว
ทำแค่นี้ก็พอแล้ว
ถ่ายติดเป้าขออนุญาต
เอาเลยไหม
เนี่ยเรียกว่าขึ้นทะเบียนสาธารณประโยชน์ แล้วก็มีชื่องั้นใช่ไหม
ไอ้นี่ไงผสมกับสนามกอล์ฟอ่ะมันไม่รู้หรอกรถแมคโครเข้ามาปกติใช่ไหมมันนี่บังบังเอิญ ทีนี้มันก็ต้องคอยเข้ามาดูกันอ่ะ เทศบาลก็ช่วยเข้ามาดู
ไอ้โทนขายไปหลายรอบแล้ว ไอ้พวกนี้ใครก็มาซื้อหลายรอบ เออร้องไห้โอ้โหไปทำไมกำนันบอกโอ้โห เพราะธรรมดาแถวนี้ขยับไม่ได้เลยกริ้งกำนันไอ้เร็วผมจะมาจะไม่รู้เท่าไหร่
ตอนนี้กำลังแจ้งทางวัดสอบที่อยู่
พักหลังไอ้หมดไปแล้วเอาบินไอ้นำไปทวงห้าแสน
คือหมายว่า
ขายแปลงรู้แล้วก็
รู้ว่ามันไม่ได้
เพื่อน
คือคืออะไร
คนคุมการทำงาน แต่นะประโยชน์ไม่มีอายุความไปไปไปฟ้องปรปักษ์ไม่ได้อะไรไม่ได้เงี้ย
ผู้ที่เบีย
แล้วเขาจะเอาช่องไหนที่มันจะมันไอ้นี่ไงแต่เขาต้องมีดีเขานั่นเนี่ย
ไงก็ผิดกฎหมาย
ใช่ไหมเขาต้องมีดี
ตอนแรกแนวรั้วไปนู่นไง แนวรั้วไปนู่นใช่ไหมมันคือสามเหลี่ยมตรงนี้
แนวที่แนวแนวรั้วเนี่ย มันเปิดก็ทางที่รถเข้ามีผลอะไรไหมเนี่ยตำรวจเขาอุตส่าห์เก็บมาให้
เป็นเรื่องที่ผม
ตรงนี้ตรงไหนไม่รู้ละเอาไปขายให้ อะไรนี่ว่าเพชรบูรณ์สัมพันธ์เพชรบูรณ์อะไรนะ ก็มึงซื้อขายไงไม่มีเอกสารมึงเอาเอกสารสิทธิ์ของรัฐมาดิใช่ไหมมัน
แล้วว่าจับ แล้วแมคโครก็ไป นายผมเข้าไปถามเทศบาลเทศบาลบอกว่าไม่รู้
อยากอยากทราบที่มาและเป็นข้อพิพาทของที่ดินเขามะละกอที่มามันเป็นยังไงครับเนี่ย
คือคือเป็นเป็นลูกเขามาเขาก็เรียกว่าเขามะละกอมา แล้วก็มาหนหลังนี่ก็จะมีผู้มาบุกรุก
ครับ
มีผู้จะบุกรุกก็เทศบาลก็เลยกันว่าเอาอย่างนี้เรากันทาง จากจากไอ้โฉนดที่ดินของ
อ่าครับ
ประชาชนมาเข้ามาแปดเมตรกันทางไปรอบเขาหมดเลย แล้วมาทีหลังนี้
ครับ
มันมีเรื่องมีฟาร์มเขาบอกอ่าว่าอบตออก เอกสารสิทธิ์ไม่ถูกต้องเขาทาง
ครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะกรมกรมการปกครอง
ครับ
ให้ให้เพิกถอนโฉนดตัวนี้ แต่ก็มันก็คือลักษณะก็คือเป็นตอนนี้ก็คือเป็นที่รกร้างว่างเปล่า
ครับ
รกร้างว่างเปล่าก็ป่าไม้ป่าไม้เขตเข้ามาดูแล
ครับ
อ่ะแล้วก็มีผู้พยายามจะบุกรุกก็เราก็มาเคยมา ตรวจสอบแล้วก็เคยมา เอาตำรวจมาจับผู้ลักลอบตัดไม้กันไปรายหนึ่งแล้ว
ครับ
ก็จะร่วมกับป่าไม้มาโดยตลอด
ครับแล้วล่าสุดนี่มันเป็นยังไงครับมันเกิดอะไรขึ้นอีกครับ
ล่าสุดนี้ก็คือที่ที่ที่ทราบมาว่า เอ่อคือมีผู้คนโทรไปแจ้งกำนันว่ามีผู้มาบุกรุก
อือฮะ
พอดีกำนันประชุมอยู่ที่จังหวัด
ครับ
เขาก็ให้ผมมาดูแลมาดูก่อนมาตรวจสอบ
ครับ
แต่ผมเข้ามาก็คือมันไม่มีแมคโครอยู่แล้ว
อืม
ก็สภาพอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
คือถางเขาเลยใช่ไหม
ถางเขาลื้อเป็นทางขึ้นไปหมดแล้ว
ครับ
ครับ
เขาลูกนี้ประมาณเนื้อที่ประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย
ยี่สิบสองไร่ตอนที่ออก
อ่า
โฉนดของของเนี่ยตอนนั้นนะที่
แล้วโฉนดโฉนดที่ออกมาตอนนั้นคือยกเลิกไปแล้วใช่ไหมครับ
ยกเลิกไปแล้วครับ
ครับก็คือแสดงพื้นที่เดี๋ยวนี้เป็นของอยู่ในการดูแลของป่าไม้ถูกไหม
ถูกต้องครับตอนนี้เป็นการดูแลของป่าไม้
ครับ วันนี้คือมาดำเนินการเพื่อที่จะเตรียมการจับกุมผู้ที่บุกรุกใช่ไหม
ใช่ครับก็พอดีหัวหน้าหัวหน้าป่าไม้อยู่นี่แหละครับ
อ่าครับ ทราบทราบไหมครับว่าเป็นของใครเป็นคนผู้บุกรุก
ไม่ทราบครับ
ยังไม่ทราบนะ
ไม่ทราบครับ
ครับ